Hello everybody สบายดีพี่น้องสวัสดีจ้า Hello 大家好 เอ้ยอะไรเซฟานะ大家มากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันจ้า โอ้ย ก็แม่ยายเสกก็ที่หลากเยละฮะ เดี๋ยวตานเดี๋ยวหลากเยเดี๋ยวชอย กินข้าวพี่น้อง <laughs> วันนี้มีอ่ากุ้งจ่อมจ้ากุ้งสดกุ้งจ่อมนะคะ ที่เคยทำลงคลิปไปแล้วนั่นแหละ ที่กินเหลือนั่นแหละ ก็มีผักมีผักกาดแล้วก็มี แตงกวาแล้วก็มีอัน ถั่วฝักยาวแล้วก็มีไข่ ไข่ยางมะตูม ไข่ยางมะตูมจ้ามากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อมา มาแซ่บๆน้ำกันจ้ามาเด้อมาเด้อมาเด้อผู้ใดยังบ่ทันได้กินข้าว มากินข้าวนำกันจ้า มากินข้าวแซ่บๆนำกันจ้า มาเด้อผู้ใดยังบ่ทันได้กินมากินนำกันจ้า อ่าเป็นก็ไม่เสกฟานเลยเสกฟานละเลล่าเลล่าเลล่า ไม่ต้องรอช้านะกินไปเลยจ้า <laughs> โอ้ยวันนี้อากาศไม่ดีจ้ะพี่น้อง โอ้ยฉันไม่รู้ยังไงเนี่ยมึนๆงงๆยังไงบอกไม่ถูก <laughs> 今日天氣麻麻地啊，天氣唔好啊，個人都暈暈地啊，個人唉，精神麻麻地啊。มากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อจ้า มาเด้อจ้า Come to join with me everyone today have Isan food. Spicy. Always eat spicy food. I eat spicy food and make me more power. Yeah, really. กินในพวกเผ็ดพวกเปรี้ยวมาทำให้มีแห้งมีแห้งพี่น้องเอ้ย ถ้าไม่กินเผ็ดกินเปรี้ยวมันก็บ่มีแห้ง กินจังซี่แล้วมันจังแซ่บมันจึงกินข้าวได้หลาย กินข้าวได้หลายมันก็สิอ้วนคือเก่านั่นแหละ โอ้ยบ่ไหวแล้ว ประกาศ กินข้าวแซ่บอีกตามเคย แซ่บซุมื้อ ไม่มีวันไหนที่ไม่อร่อยนะ 食飯冇邊一日唔好味嘅嚇，日日都好味。แซ่บแซ่บแซ่บกุ้งจ่อมแซ่บ โอ้ยเผ็ด ฝนตกทั้งวัน 今日成日都落雨㗎，落今朝落雨到而家啦，都未停過，落啲少少落雨啦嚇。今朝就落雨粉嘅今朝。โอ้ยแซ่บ 食飯好味，唔會食死人㗎，話俾你聽啊！กินข้าวแซ่บมันมันมันบ่ตายหรอกพี่น้อง <laughs> เคยเห็นบ่ล่ะ มีผู้ใดกินข้าวแซ่บตายมีบ่ล่ะ เคยเห็นบ่ล่ะ บ่มีเด้อล่ะกินข้าวแซ่บตาย <laughs> 食好味啲嘢食到死啊！好味死啊！呢世界上都未有啊！哇，勁辣啊！โอ้ยเผ็ด โดนลูกโดดเข้าไป กินไข่แก้เผ็ดก่อน ไข่ยางมะตูม ทำง่ายๆฮะ 整好簡單嘅流心蛋啊，邊個想食流心蛋？好味噶，又係撈飯，撈飯咧加少少豉油落去咯，哇，好好味！流心蛋。Very, very spicy. Many, many chili in, in here. This one spicy. Because I I like spicy food because I want to make more power. โอ้กินข้าวแซ่บกินข้าวแซ่บพี่น้องแซ่บ โอ้ย มีแห้งมีแห้ง กินข้าวแซ่บแล้วมันมันเฮ็ดให้มันมันทำให้มีแรง มีเรี่ยวมีแรง โอ้ย เผ็ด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  โดนแต่ลูกโดดตักแต่ลูกโดดนะเนาะ จุงกาแม่บองบอลกรุบกรุบคนนี้โมโหไป ไม่ได้บาน อะไรเนาะ กุ้งจอม กุ้งจอมแล้วก็ อันนี้เด้อ ว่าว่าเป็นจ้าว่าว่าเป็นเด้อ ว่าว่าเป็นภาษาเขมรเด้อจ้า อยากสิเว่าเป็นนะ เด้งเยยเขมรเด้งเยยเขมรใต้ใต้ โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ ตักมาถ้วยหนึงก็จะกินหมดแล้วเด้อป้าจอมเด้อ กุ้งจอม มีไข่แก้เผ็ด โอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลาย แซ่บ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  I say แซ่บ that is mean delicious. อีสาน I speak Isan and I speak uh, Hong Kong, I speak uh, Chinese, Cantonese, I speak uh, Isan, I speak Thai. Then I speak Cambodia a little bit. พูดอะไรเป็นก็จะพูดอันนั้นแหละเด้อ เพราะว่าทั่วโลกเขาดูดูดูอยู่นะทั่วโลก กินข้าวแซ่บมันบ่ตายหรอกพี่น้อง <laughs> กินมื้อนี้แล้ว เดี๋ยวสี่ห้าโมงฉันกินอีกรอบนึง โอ้ยเผ็ด Very spicy. ตักเจอแต่พริก โอ้ยนอ เอาคำใหญ่ๆไปรด พริกก็เผ็ด หอมแดงก็เผ็ด ตะไคร้ก็เผ็ด This is spicy and chili spicy and I don't know how to say. Lemongrass is spicy and the red onion is spicy. I make all together very spicy. โอ้ย กินพออิ่ม กินไม่อิ่มนะอีกกินไม่อิ่มมากเพราะว่าเดี๋ยวสี่ห้าโมงฉันจะไปกินส้มตำลวกขนมจีนไว้แล้ว 四五點咧，我就食早餐嘅，我整木瓜沙律同埋米線。โอ้ยเผ็ด โอ้ย เผ็ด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 好辣好辣。食完比較得閒㗎啦嚇，冇咩做㗎啦。กินข้าวเสร็จก็ไม่มีอะไรทำแล้วเด้อ ก็จะเป็นวันว่าง ก็จะเป็นว่างแล้ว เป็นเวลาว่างจ้ะ ทำคลิปเสร็จก็ไปนอนเล่น เดี๋ยวนอนได้สักพักหนึ่ง มันนอนเล่นเฉยๆนะ มันไม่ได้หลับนะ จะไม่นอนกลางวัน ฉันแค่นอนเล่นเล่นเฟซเฉยๆ รอเวลาสักสี่ห้าโมงเดี๋ยวฉันจะกินส้มตำ เออไปโพส วันนี้วันเกิดใครสุขสันต์วันเกิดแล้วกันนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้เป็นมหาเศรษฐีจ้ะ คิดสิ่งใดขอให้สมความหวังความปรารถนาเด้อจ้าขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขจ้ะ พี่ก่อกำหยัดสร้างหยัดจุกเลยสร้างหยัดไฟหรอ Happy birthday แล้ว ฉันจะกินห้องแล้ววันต้นจีนนะ รำพี่เยอะตักก็เยอะอ่ะ ก็มาจิกันอยู่เส้นไทยกินห้องอะแต่ก็ ตอนนี้บ่ายโมงกว่าจ้ะ Now it's one o'clock and ten minutes. Finish. Okay. ไปแล้วเด้อพี่น้อง กินอิ่มแล้วก็จะไปแล้วจ้ะ สิป้าว่าเจ้ายันก็แล้วแต่กาโหละแต่จอยกินละไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจ้าจอยกินแต่ก็บ๊ายบาย